สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กรุณาแสดงบัตรพนักงานก่อนเข้าบริษัทด้วยนะครับ
ผมต้องแสดงบัตรพนักงานด้วยเหรอครับ
ใช่ครับ มันเป็นกฎของที่นี่ ถ้าคุณไม่แสดงบัตรพนักงานก็เข้าไม่ได้นะครับ
อย่างนั้นเหรอครับ เอ่อ พอดีว่าวันนี้ผมรีบออกจากบ้าน ผมก็เลยลืมเอาบัตรมานะครับ อืม งั้นผมไปเอาบัตรที่บ้านก่อนนะครับ
เออคุณครับ เอาอย่างนี้นะครับ คุณเซ็นชื่อไว้ตรงนี้ แล้วเอาบัตรประชาชนของคุณมาวางไว้ที่ผม ก็เข้าไปได้เลยครับ
ก็ดีเหมือนกันครับ นี่ครับ เอ่อ เซ็นตรงไหนล่ะครับ
เซ็นตรงนี้ได้เลยครับ
นี่ครับ
ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือนะครับ
ครับ
ตอนเนี้ยฉันเป็นผู้จัดการแล้วนะแก
สวัสดีครับ กรุณาแสดงบัตรพนักงานก่อนเข้าบริษัทด้วยนะครับ
บัตรอะไร
บัตรพนักงานไงครับ
แกรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร ฉันเป็นผู้จัดการที่นี่นะ ยังต้องแสดงบัตรด้วยเหรอ เดี๋ยวก็ไล่ออกแม่งเลยดิ เฮ้ยดิกไปเฮ้ย
เออคุณครับคุณครับ เข้าไม่ได้จริงๆนะครับ
นี่แกกล้าดียังไง ไม่ให้ฉันเข้าบริษัทฮะ
โอ๊ย
ดิกไป
รบกวนคุณชาติช่วยเซ็นเอกสารให้หน่อยค่ะ
ครับ นี่ครับ เออคุณชม รปภที่เข้าเวรอยู่ตอนเนี้ยเขาเพิ่งมาใหม่เหรอ
ใช่ค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
ผมรู้สึกว่าเขาทำงานดีมากเลย อืม ว่าแต่เขาดูยังเด็กอยู่เลยนะ ทำไมถึงมาทำงานเป็นรปภล่ะ
เขาชื่อนัทค่ะ เท่าที่ฉันรู้มาเขาเป็นเด็กจากชนบท ครอบครัวยากจนมาก หลังจากเรียนมต้นจบก็ไม่มีโอกาสได้เรียนต่อ เพราะว่าต้องช่วยทางบ้านหาเงินค่ะ เขาก็เลยมาเป็นรปภที่นี่ค่ะ
อืม อย่างนั้นเหรอ เอางี้ คุณไปตามรปภคนนั้นให้ผมหน่อย แล้วก็ตามผู้จัดการคนใหม่มาพบผมด้วยนะ
ค่ะคุณชาติ
เชิญ นั่งสิ
ครับ เอ่อคือผมต้องขอโทษด้วยนะครับ เมื่อกี้ผมไม่รู้ว่าคุณคือเจ้าของที่นี่ ผมก็เลยเสียมารยาทตรวจบัตรของคุณครับ
ไม่เป็นไรหรอก คุณทำถูกต้องแล้ว
เรียกให้ฉันมาพบเหรอคะบอส
ครับ
นี่แก ใครให้แกมานั่งตรงนี้ ไปยืนตรงนู้นไป
ครับ
คนอะไรไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง ว่าแต่บอสเรียกฉันมาพบมีอะไรหรือเปล่าคะ
คุณคือคุณดาว เป็นผู้จัดการคนใหม่ของที่นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ในฐานะที่คุณเป็นผู้จัดการ ตอนนี้บริษัทมีปัญหา อยากให้คุณช่วยแก้ คุณพอจะช่วยแก้ได้ไหม
แหม ระดับผู้จัดการอย่างฉัน ฉันแก้ปัญหาให้บอสได้ทุกเรื่องเลยค่ะ
ดีครับ คุณฟังผมนะ ตอนนี้บริษัทเหมือนจะคิดคอนเทนต์ใหม่ๆไม่ออก คุณช่วยบอกผมที ว่าผมควรแก้ไขปัญหายังไง
โห คำถามยากจัง ฉันเพิ่งมาทำงานวันแรกเอง ฉันยังคิดไม่ออกหรอกค่ะ
อย่างนั้นเหรอ อืม แล้วคุณล่ะคุณนัท คุณคิดว่าผมควรแก้ไขปัญหายังไง
บอสคะ มันเป็นแค่รปภนะคะ มันไม่รู้เรื่องหรอกค่ะ
เอ่อทำไมคุณ
ทำไม แกมันก็แค่รปภอ๋อ อยากอวดฉลาดใช่ไหม ได้ งั้นก็เชิญเลย
บอสครับ จริงๆแล้วปัญหาเรื่องนี้แก้ง่ายมากเลยนะครับ ถ้าเราคิดคอนเทนต์ไม่ออก ทางแก้ง่ายๆก็คือ ต้องตัดทุกสิ่งทุกอย่างที่หยุดความคิดสร้างสรรค์ออกไปครับ
แล้วสิ่งที่หยุดความคิดสร้างสรรค์ มีอะไรบ้าง
สิ่งที่หยุดความคิดสร้างสรรค์มีทั้งหมดสี่ข้อครับ ข้อที่หนึ่ง ก็คืออดีตครับ หลายคนมักยึดติดกับความสำเร็จในอดีต จนไม่ยอมพัฒนาตัวเองครับ
อืม แล้วข้อสองล่ะ
ข้อสอง ก็คือการยึดติดในการบริหารงานและคอนเทนต์ครับ หลายคนมักยึดติดกับคอนเทนต์เดิมๆที่คิดว่าทำแล้วดี จนไม่มองว่า โลกก้าวหน้าไปถึงไหนแล้วครับ
อืม ข้อสาม
ข้อสาม คือการหมดความท้าทายครับ ข้อนี้สำคัญมากเลยนะครับ ถ้าเราหมดความท้าทายในการทำงาน ทุกอย่างก็จบเลยครับ
อืม ข้อสุดท้าย
ข้อสุดท้ายคือการปิดกั้นตัวเองครับ ในการทำงานเราไม่ควรปิดกั้นตัวเอง ถ้าเราปิดกั้นตัวเอง โดยที่เอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ ไม่ฟังความคิดเห็นของคนอื่นเลย สุดท้าย ทุกอย่างก็จะพังครับ
พูดได้ดีมาก ผมมองคุณไม่ผิดจริงๆ
อะไรกัน นี่มันเป็นความคิดของฉันนะคะ แกแอบลอกความคิดของฉันได้ไงฮะ
หุบปากเดี๋ยวนี้เลยนะคุณดาว นี่คุณเป็นผู้จัดการภาษาอะไร แก้ไขปัญหาแค่นี้ คุณยังแก้ไขปัญหาไม่ได้เลย แตกต่างจากคุณนัท เขาเป็นแค่รปภเรียนไม่จบด้วยซ้ำเขายังแก้ไขปัญหาได้เลย ผมว่าคุณ ไปหางานที่มันเหมาะสมกับคุณเถอะ
นี่มันหมายความว่ายังไงคะบอส
จะหมายความว่ายังไงล่ะ ออกไปจากบริษัทผมซะ เอาล่ะ ตอนนี้ตำแหน่งผู้จัดการของบริษัทก็ว่างแล้ว ผมอยากให้คุณมารับหน้าที่ตำแหน่งผู้จัดการคนใหม่นะ ผมอยากได้คนที่มีความคิดดีๆอย่างคุณ มาช่วยพัฒนาบริษัทของผม
จริงจริงจริงเหรอครับ
จริงสิครับ
ผมยินดีรับหน้าที่นี้ครับ ผมสัญญานะครับ ว่าผมจะทำให้สุดความสามารถเลยครับ
ดีมาก
ขอบคุณครับ